สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 เด้อ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นมาให้เราด้วยนะคะ ซึ่งขออนุญาตพาไปดูก่อนนะคะ ซึ่งก็คือโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ มันกลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนขายถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก็คือโปรโมชั่น 1 แถม 1 นั่นเอง เติม 1,500 บาทนะคะ รับไปเลย 3,200 เพิร์ลนะคะ ก็คือจุกๆไปเลยนะคะ ก็ อันนี้แต่ถ้าใครแบบไม่ทันอ่ะ อันนี้ส่วนตัวแม่บ้านคิดว่ามันเดี๋ยวอาจจะน่าจะกลับมามีอีกทีนะคะ ตอนเดือนธันวาคมก็คือคริสต์มาสนั่นเองก็น่าจะมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างให้เราแหละ แต่ถ้าใครมีงบจะจัดก่อนก็จัดได้เลยนะคะ ซึ่งแบบ <laughs> อยากจัดมากเลย เพราะมันคุ้มมากอ่ะ มันจุกมากเลยนะคะ แบบเติม 1,500 แต่ได้ 3,000 เลยนะทุกคน 3,200 เนี่ย ซึ่งก็แบบ กลับมาอีกแล้วว้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูช่องนิวกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้างก็พบกับแพ็กเกจสุดยอด All in One นะคะ พิเศษเดือน 11 นั่นเองนะคะ ในราคา 3,808 บาทนะคะ รับไปเลยกล่องอาวุธชุดพรีเมียม 6 กล่องนะคะ ความสนใจของช่าง 100 อัน แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาพรคำซิล 15 วัน หรือหนังสือรับโอมูล 15 วันนะคะ แต่ถ้าไม่เอา 2 อย่างนี้ก็เลือกเป็นหินครอน 220 อันแทนได้นะคะ ซึ่งในแพ็คมันมีหินครอนให้อีก 200 อันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ จุกๆไปเลยนะคะ แพ็คนี้ ต่อไปนะคะ แพ็กเกจเดือน 11 อีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแพ็กเกจเลือกชุดพรีเมียมคูณ 3 นะคะ ก็ เลือกไปเลยนะคะ ว่าจะเอา ชุดรีบูทพรีเมียมหรือว่าชุดพรีเมียมแล้วก็ชุดพรีเมียมแบบที่ 2 นะคะ ก็คือจะมี 3 แบบให้เลือกนะคะ ซึ่งสามารถเลือกซ้ำกันได้นะคะ หรือจะเลือกไม่ซ้ำเลยก็ได้นะแล้วก็มีห่อหินครอนนะคะ ไปสุ่มหินครอนตั้งแต่ 50 อันถึง 2,000 อันเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ให้อีกด้วยนะคะ ก็ไปเลือกกันได้เลย จุกๆไปเลยฮะ ซึ่งก็คือแต่ละแพ็คเนี่ยโอ้โห ต่อไปนะคะ แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะนะคะ ราคา 625 บาทนะคะ รับไปเลยความทรงจำของช่าง 50 อัน หินคอน 50 อันนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะว่าจะเอาอะไรบ้างนะคะ ก็มีสเกตแห่งความทรงจำความทรงจำของช่างหินครอนหรือเสียงคำรามของบ้าน แล้วก็เฟสแตก 40 50 แล้วก็ 60 นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบพิเศษเดือน 11 ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งทุกแพ็กเกจจะไปหมดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ต่อไปนะคะ แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะอันที่ 2 นะคะ ราคา 1,082 บาท รับไปเลยความทรงจำของช่าง 100 อัน หินคอน 100 อันนะคะ แล้วก็มีกล่องเสริมประสิทธิภาพนะคะ ก็คืออีก 2 กล่อง ก็คือกล่องเนี้ยไอ้ที่ให้เลือกเนี่ยว่าจะเอาอะไรนะคะ โอเคต่อไปแพ็กเกจน้องมังกรซุกซนกลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนใครอยากจะลองสุ่มน้องก็ <laughs> อ่ะแพ็คนี้นะคะ504 บาทนะคะจะได้รับกล่องสุ่มนะคะสุ่มชุดเนาะซึ่งอันนี้ก็คือแอบคุ้มเนาะเพราะว่าภายในกล่องไม่มีหินครอนนะคะสำหรับกล่องชุดปริศนากล่องนี้นะคะยังไงก็ได้ชุดแฟร์ฟรีๆ1ชุดเนาะซึ่งโอ้โห มันน่าซื้อจริงๆนะเนี่ยคือกล่องเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะไม่มีหินคอนไม่มีความทรงจำช่างเนาะมีชุดแฟร์ล้วนๆเลยนะคะก็คือสุ่มตั้งแต่1ชุดถึง2ชุดซึ่งในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยกล่องเซตอาวุธชุดธรรมดานะคะแล้วก็ชุด reboot พรีเมียมแล้วก็ชุดสืบทอดพลังนะคะก็จะมีแล้วก็มีชุดแบบพรีเมียมแบบที่2นะคะที่ไม่ใช่ชุด เดี๋ยวนะโอเคมันไม่ใช่ชุด awake เนาะมันจะเป็นชุดพรีเมียมแบบที่2อะที่แบบล็อกใจตัวอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็คุ้มจริงๆเนาะเพราะว่าแค่ชุดก็แบบ600แล้วปะ680อะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าได้แบบพรีเมียมอีกก็คือมันมูลค่า800เลยเนาะ แล้วก็ห่อมังกรซุกซนมายานะคะเป็นห่อน้องมังกรนะคะใครที่อยากได้นะคะน้องมังกรตัวสีเหลืองๆแบบแม่บ้านก็กล่องนี้เลยจ้าเป็นมังกรทองซุกซนนะคะส่วนมังกรดำจะแบบจะมีโอกาสได้เฉพาะรุ่นที่1เท่านั้นนะคะซึ่งสุ่มยากโคตรยิ่งกว่าแรอีกนะคะทุกคน ก็ใครอยากได้ก็ขอให้โชคดีนะคะซึ่งมังกรทองเนี่ยจะสุ่มตั้งแต่รุ่น2ถึง4เลยนะคะ แล้วก็ห่อหินคอนให้น่าอัศจรรย์นะคะต่อไป แพ็กเกจเรื่องผจญภัยราคา256 บาทก็สามารถเลือกได้นะคะว่า เดี๋ยวก่อนนะสินค้าหลักนะคะจะมีกล่องการผจญภัยฤดูหนาว1กล่องนะคะกล่องการผจญภัยฤดูหนาวขาวบริสุทธิ์1อันแล้วก็กล่องการผจญภัยปริศนานะคะก็คือเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะคะกล่องสุ่มของช่วงฤดูหนาวเอามามัดรวมกันให้นะคะ3กล่องแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะเอาใบขยายกระเป๋าช่องสัมภาระ2ช่อง เลือกได้5อย่างนะคะ เนี่ยสิ่งของเหล่านี้ก็มีใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ1ใบหรือลูกแก้วของ TR 1อันนะคะน้ำตาของเอลิออน6อันนะคะพองคามาซิล3วันหนังสือแห่งโอมูล3วันนะคะแล้วก็หินคอน50อันก็คือ รายการที่พูดเมื่อกี้ก็คือเลือกได้นะคะ5อย่างนะคะเลือกซ้ำได้ด้วยนะคะอย่างเช่นจะกดหนังสือแห่งโอมูล5อันไปเลยก็ได้นะคะรวมเป็น15วันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยก็คุ้มอยู่นะแพ็คเนี้ยเพราะว่ากล่องสุ่มมันปกติก็มาขายก็ประมาณกล่องละ200 250อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไปสุ่มกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนชอบสายสุ่มนะคะ ต่อไปนะคะแพ็กเกจหินคลอนรายวันนะคะราคา130 บาทได้รับหินคลอนไปเลย100อันแล้วก็เอาไปสุ่มอีกนะคะห่อหินคลอนมหัศจรรย์นั่นเองโอ้โหอะไรเนี่ยสุ่มกันไป <laughs> แพ็กเกจฝึกสัตว์รายวันนะคะในราคา67 บาทรับไปเลยใบเบญทศภานะ2ใบ แล้วก็มีคัมภีร์เพิ่มนู่นนี่นั่นของม้านะคะ ก็อันเนี้ยคุ้มอยู่นะ เหมือนซื้อ1แถม1นั่นแหละ ก็คือเพราะว่าใบเบทัศพานะคือใบละ60 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนซื้อใบที่2ในราคา7 บาทนั่นเอง ถือว่าคุ้มมากค่ะ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพรายวันนะคะ ราคา16 เอ้ยขอโทษ ราคา 76 บาทนะคะ ได้รับความทรงจำของช่าง 11 อัน หินคอน 11 อัน สินค้าของบ้าน 11 อัน สเกลความทรงจำ 11 อัน ฉลองเดือน 11 จริงๆเลย ต่อไปพอของคามาซิลที่แข็งแกร่งนะคะ ได้รับพอของคามาซิล 15 วันไป 1 อันนะคะ ในราคา 270 บาทนะจ๊ะ โอเค โอ้ยยังไม่หมดนะทุกคน <laughs> ต่อมาช่องฮอชนะคะ ยังมีเบสเดือน 11 อีก อ่ะ กล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ อันนี้เป็นกล่องอเวกนั่นเอง ซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะ ในราคา 480 บาท โอ้โห ไม่ใครไม่มีชุดแฟร์ไม่ได้แล้วป้าบ๊อบลดราคากันโหดขนาดนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ กล่องอาวุธเซตชุดสืบทอดพลังนะคะ เหลือ 408 บาทนะคะ แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดเนาะ กล่องเซตอาวุธชุดก็คือชุดแรกของตัวละครนั้นๆนะคะ แต่อย่างของดัคเนียเนี่ยมันคือชุดเดียวกับชุดสืบทอดมันก็เลยมัดรวมกันนะคะ แต่อย่างของอาชีพอื่นเนี่ย อย่างพวกโนวาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเป็นอีกชุดนึง ชุดสืบทอดจะเป็นอีกชุดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สรุปแล้วก็คือมีการลดราคาชุดอเวกชุดสืบทอดแล้วก็ชุดแรกนะคะ ชุดแรกกับชุดสืบทอดเหลือ 408 บาทนะจ๊ะ ก็ต่อไป VP 7 วันนะคะ เหลือ 46 บาทนะคะ ทุกคน โอ้ แล้วก็แต่เข่ามาในตำนานนะคะ ลดราคาเหลือ 366 บาท โอ้โห ลดจุกๆไปเลยนะคะ 40% อันนี้จุกจริง เพราะว่ามันแบบแม่บ้านก็ซื้อตัวลดเลยแหละ <laughs> ใครรอซื้อแตรเข่ามาอยู่นี่เป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ เพราะมันลดราคา เยอะมาก ต่อไปใบขยายกระเป๋าช่องสัมภาระ 16 ช่องนะคะ ในราคา 198 บาท แล้วก็น้ำตาของเอลิออน 5 อันนะคะ 30 บาท แล้วก็อันนี้ก็จุกๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นไบรท์เปลี่ยนทักษะพาหนะ 5 ใบนะคะ แต่ว่าได้ในราคา 180 บาทนั่นเอง ถือว่าคุ้มมากนะอันนี้ ก็คือซื้อได้ตระกูลละ1ครั้ง <laughs> ด้วย <laughs> ลูกแก้วของเทอานะคะ เหลือ 180 บาท ได้ไปเลย 5 อัน 5 ลูกนะคะ ก็เอาไว้ไปรี skill นางฟ้าเนาะ ใครอยากจะรี skill นางฟ้าก็แนะนำแพ็คนี้เนาะ ส่วนของม้าก็คืออันเนี้ยคุ้มมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ มันใบละ 60 อันนี้ก็คือแบบได้ 5 ใบเลย 180 บาทเอง ต้องจัดแล้วปะ <laughs> โอเค แล้วก็อย่าลืมกิจกรรม 100 silver ด้วยนะคะ ไงก็มาเหลือซื้อกันได้เนาะ แต่กิจกรรมมันจะเริ่มวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะ บอกเตือนทางหน้าเพจกับหน้าชุมชนอีกทีนึงเนาะ โอเค ลดราคา โอ้ย ขอโทษกดผิด ช่องลดราคานะคะ มีกระดาษหนังนาเดลเนาะ ลดราคาเหลือ 270 บาท แล้วก็กระเป๋าตระกูล เอ๊ะ อันนี้มันลดไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนี่เนาะ ถ้าแม่บ้านจะไม่ผิด คุณว่ามันใช่นะ ชุดของ Sorceress นะคะ ชุดพระจันทร์ทรงกลดนะคะ ลดราคาเหลือ600บาท ชุดเกราะเคราเสาของ Berserker นะคะ ลดราคาเหลือ600บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ใบขยายกระเป๋าตระกูลสูงสุด4ช่องนะคะ ลดราคาเหลือ162บาท โอเค หมดแล้วช่องเบสก็มาส่องกันได้ค่ะว่ามีอะไรอีกเนาะแต่ว่าโหยน่าจัดหลายแพ็คเลยนะเนี่ยไอแพ็คมังกรสุกซนนี่ก็น่าจัดอะทุกคน504บาทตายตายตายกระเป๋าตังสั่นอีกแล้ว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ มีใครเสียเงินไหมหรืออะไรยังไงก็ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้ออะไรยังไง ก็เตรียมกระเป๋าไว้ตังไว้ให้ดีๆนะคะเพราะเดี๋ยวเดือนธันวาคมเป็นเดือนเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ก็เดี๋ยวก็ต้องมีอะไรออกมาให้เราอีกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย